โอ้หลากินข้าวเอง
อุ
โอ้้
ย
ย หลาสดเอง หลาคือกินเป็นฮะ ใส่ข้าวนำแหน่ติ โอ้
ข้อเขาหดนักได้ยะนี่โชดทาน เวลาที่โชดทานหาทาน
อ๋อ
เออเก่ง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 
เก่งแล้วเป็นบ่าวแล้ว สิไปโรงเรียนใหญ่แล้้ว
อุ ย
อ่ะ เอาสดสดโอ้ยเล็บแม่บ่ได้ตัดให้
อืม
สดแล้วมันถูกติ โอ๊ย โอ้ มันเก่งแท้วะฮะ เก่งจังเลยหลากินข้าวเองบ่ โอ้
อืมมันมักตรงตีมันจอด
โอ้
จนถึงง่ายหรอ